วันนี้แอดจะพูดถึงเจ้าเวียงชื่น ราชธิดาในเจ้าหลวงองค์สุดท้ายผู้ครองนครแพร่กับเจ้าบัวไหล ผู้ทำอัตวิบาตกรรมโดยการดื่มยาพิษ เป็นราชธิดาเจ้าหลวงพิริยเทพวงศ์เจ้าผู้ครองนครแพร่องค์ที่ 5 แห่งราชวงศ์แสนซ้ายกับเจ้าแม่บัวไหล ต่อมาเจ้าเวียงชื่นได้เป็นชายาของพระยาราชวงศ์หรือเจ้าน้อยบุญศรีบุญรัตน์ในปีพ.ศ. 2445 ได้เกิดความไม่สงบขึ้นในเมืองแพร่พวกไทยใหญ่หรือเงี้ยวที่ได้เข้ามาอยู่อาศัยในเมืองแพร่ และทำมาหากินในการขุดพลอย ได้ทำการก่อจลาจลในเมืองแพร่เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม พ.ศ. 2445 จากเหตุการณ์ครั้งนี้เจ้าหลวงเมืองแพร่ถูกกล่าวหาว่าคบกับพวกเงี้ยวพญาราชวงศ์เป็นที่ไว้วางใจของเจ้าหลวงพิริยเทพวงศ์ถูกวางตำแหน่งให้เป็นว่าที่เจ้าหลวงองค์ถัดไป ดังนั้นช่วงที่เกิดเหตุการณ์กบฏเงี้ยวพญาราชวงศ์กับเจ้าหญิงเวียงชื่นย่อมถูกเพ่งเล็งจากสยามมากเป็นพิเศษ ว่าต้องมีส่วนรู้เห็นเป็นใจสนับสนุนให้พวกเงี้ยวก่อการจลาจลเมื่อสิ้นสุดเหตุการณ์ปราบกบฏเงี้ยวในช่วงต้นเดือนตุลาคม พ.ศ. 2445 เจ้าหลวงพิริยเทพวงศ์ต้องโทษกบฏถูกถอดยศและได้หลบภัยไปประทับที่หลวงพระบางประเทศลาวจนถึงแก่กรรมที่นั่น เจ้าแม่บัวไหลพร้อมด้วยบุตรหลานได้ถูกควบคุมตัวไปกรุงเทพตามพระบรมราชโองการภายใต้การควบคุมดูแลของพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงดำรงราชานุภาพพระยศในขณะนั้น ฝ่ายเจ้าเวียงชื่นพร้อมกับสวามีได้พร้อมใจกันดื่มยาพิษจนถึงแก่กรรมเคียงข้างกัน โดยไม่ยอมให้ใครมาจับกุมคุมขัง ถอดยศหรือว่าริบทรัพย์ กล่าวคือได้ตัดสินใจเลือกทางเดินแล้ว แม้จะแพ้หรือถูกมองว่าเป็นกบฏ แต่ก็เป็นผู้แพ้ที่เด็ดเดี่ยวทรนง